โรงทานโรงพยาบาลเลยมื้อนี้พี่น้อง เห็นแต่หัวดำกุมคุม จักเพิ่นแจกหยังกันบุ โอ้ ข้อยสิบุเข้าไปถ่ายทางใดวะ หาหม่องเข้าก่อน หาหม่องเข้าไปถ่ายก่อน โอ้ย หาทางเข้าก็บ่มี โรงทานโรงพยาบาลเลย วันที่ 3 มกราคม 2567 โอ้ย ให้ถ่ายแน่ ให้ถ่ายแน่ อันนี้โรงทานมาแต่ใดครับ โรงทานมาแต่ใดนี่นะ
มาแต่บ้านสูบจ้ะ
โอ้ บ้านสูบอีกแล้ว
ลานยางศักดิ์สิทธิ์พาราค่ะ
คือมาเฮ็ดทานจังเนาะ บ้านสูบนี่เนาะ
กับไอ้
อันนี้แม่
นายกรังสิต
โอ้ นายกรังสิต นายกรังสิตครับ ลานยางหยังก็
ลานยางศักดิ์สิทธิ์พารา
ลานยางศักดิ์สิทธิ์พารา เอาหยังมาแน่ครับมื้อนี้นะ
ไอ้ยำมาค่ะ ขนมเส้น
อันนี้ยำค่ะ อันนี้ขนมเส้นค่ะ
ถั่วดำ
ต้มถั่วดำ โอ้ย เป็นตาแซ่บเก่งพี่น้อง
ก็ตะวันผักสดผลไม้
ตะวันผักสดผลไม้ สามทีมนำกัน เฮ้ย สัวบัสวานะ สัวเอาบ่ สังกะสีเอาอยู่บ่
ตั้งบ้านเราห้ามหา
โอ้ย เป็นตาแซ่บให้พี่น้อง เป็นตาแซ่บให้
อันนี้มันบ่มีซ้อน
โอ้ บ่มี เอาโจ๊กตักเอาติ อันนั้นขนมพุ้นกะแม่นตินะ ว้าด ศักดิ์สิทธิ์การยาง ตะวันผักผลและผลไม้ และนายกรังสิตเนาะ บ้านสูบสิไปวันที่ 11 นี่ก็ลังบ้านสูบนะ
โอ้ ไปวันเด็ก
วันเด็กจ้ะ ฮะ
ก็เซียงอึ่งเนี่ยมันบ่จ้ะ
ถูกต้องแล้ว
เซียงอึ่งก็มาวันไหน
แน่นอน
โอ้ เราเลยนี่ กระโตเราเขาเรานี่นะ เอาอันนั้น
ได้หรือยัง ยำให้หลวงพ่อนะ
ลืมเลยบ่
เออ ยืมหลวงพ่อเนี่ย ยืมหลวงพ่อเนี่ยนะ ขอบคุณพร้อม คุณนะ สั่งเอาปันหลวงพ่ออีนี่ก่อน ไปถ่ายแก่นั้นก็ไปถ่ายแก่นั้นก่อน อันนั้นคนละจุ่มกันติครับนะ ไปเบิ่งจุพุ้นก่อน ส้มเกล็ดหิมะติครับผม
ฝั่งนู้นมีน้ำส้มเกล็ดหิมะ
โอ้ ให้ถ่ายเนี่ย ให้ถ่ายเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ นี่โรงทานมาจากไหนครับนี่นะ
จากนาอ้อค่ะ
โรงทานจากนาอ้อ กลับจากไหนครับผม นาอ้อกับได้ก็บ่ได้ยินเพิ่นเว้า เราถึงเว้าถึงยิ้ม <laughs> อันนี้นาอ้อนี่เห็นยังครับนี่นะ เป็นกอง เป็นกองนี่นะ
กะเพราไข่ดาว
กะเพราไข่ดาวกับหมู
ข้าวไข่ดาวกับหมูทอด
ข้าวไข่ดาวกับหมูทอดค่ะ อันนั้นน้ำส้มเกล็ดหิมะพี่น้อง โอ้ เพิ่นกระทายพอเพิ่นอยู่ ไปมุมพุ้นก่อน ไปมุมพุ้นก่อน ปะโถ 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 เรียงแถวกันยาวอาลาดพี่น้อง หัวดำกุมๆ หาทางเข้าก็บ่ได้ ให้คนไปในแม่เข้าไปถ่ายเพิ่นแน่ <laughs> จากนาอ้อ นาอ้อเป็นข้าวไข่เจียว น้ำส้มเกล็ดหิมะ ข้าวไข่ดาว กับหมูทอดจากนาอ้อ น้ำส้มเกล็ดหิมะนี่มาจากไหนครับพี่นา โอ้
จากร้านพีบาร์
ร้านพีบาร์
ร้านพีบาร์ราชภัฏ
พีบาร์ราชภัฏค่ะ ป๊าด คนก็มาเอาหลายจังพี่น้อง ยุ่มยำ ยุ่มยำ สุดยอดครับ สาธุ สาธุ จากคณะมามื้อนี้นะ คณะบ้านสูบมันมีนายกรังสิต มีตะวันผักและผลไม้ แล้วก็มีศักดิ์สิทธิ์การยาง อันนี้จากนาอ้อนี่เป็นข้าวไข่ดาวหมูทอด แล้วก็จากอิหยังเกาะ น้ำส้มเกล็ดหิมะละ โอ้ สาธุนำเพิ่นนะ สาธุ สาธุ หลายคักพี่น้อง